ที่เรายืนอยู่ก็จะเป็นแบบ ลานกางเต็นท์ใหม่ ลับๆเลยนะ
Amazing มาก
Amazing อ่ะนี่คือ ปีศาจ
เป็นร้านกาแฟอินดี้
เป็นแบบกาแฟดริป นี่นะครับเราอยู่กันที่โกริมชนนะครับวิวด้านหน้าเราก็จะเป็นวิว ภูกระดึง
ภูกระดึง
WAERUNG ไปไหน ปิ้งโอเคทุกคนตอนนี้นะครับเราก็อยู่นี่ วิวแบบอลังการมากด้านหลังเรานะครับก็จะเป็น ภูผาม่านภูผาม่านนะครับที่เรายืนอยู่ก็จะเป็นแบบ
ภูผาม่าน
ลานกางเต็นท์ใหม่ ลับๆเลยนะทางเข้าก็จะแบบลับๆหน่อยก็คือแบบเป็นพื้นที่กางเต็นท์ที่แบบสายแคมป์ที่แท้ทรู
เออ
เขาก็จะมีแบบห้องน้ำแล้วก็มี
ทำไมถึงแททู แล้วก็มีร้านให้
มีเออมีลานให้แบบมีลานแบบเปล่าๆนะครับวันนี้ก็จะเป็นคืนแรกที่เราเดินทางแล้วก็จะมาคาแคมป์ปกติก็จะแบบ
เออ เอ้ยวันนี้วันแรกเหรอ
วันแรกวันแรกที่เรากางเลย
เอาเหรอ
ใช่คาแคมป์เพราะปกติเราก็จะกางเต็นท์ไง
อืม
มันก็จะเป็นเจ้าของเจ้าของ
วันนี้พี่เกมนะคะ
ครับ พอดีไปขายยา เอ้ยไปขายของอยู่บนภูกระดึง
เออ ไปขายของอยู่บนภูกระดึง
ใช่เจอพี่เขาอยู่ภูกระดึงแล้วก็แบบพี่เขาก็ชวนมา
เอ
กางเต็นท์ก็เลยแบบ
อ
มานี่เลย
พูด
มันจะมี signature คือจะมีค้างคาวบิน
ค้างคาวเขาบอกว่าเป็นล้านตัวเลย
เออมีแบ็คแมนมีแบ็คแมน
เวลาแบบ
นี่พี่เกมกำลังสอนวิธีการโยนให้มันพัง
นี่ เวลาเราไปกลางอย่างเงี้ยแบบเออแบบ
อ่ะ
ลองดู
อ่ะ ลองให้มันพังไปเลยค่ะ
อย่างเงี้ย
เฮ
ว่ากัน้อ่ะ มันก็จะดูเท่ขึ้น
ย
เออว่ะ
ก็เราจะเซตแคมป์ก่อน เสร็จแล้วทุกคนนี่ บ้านของเรา ดูวิว ลานกว้างมาก คือบริเวณนี้นะครับกางได้หมดเลยถ่ายแบบกว้างๆดิ
รำคาญไอ้ที่สุดในโลก แล้วมันย้อนแสงแล้วไม่ดูเลยเพื่อน
ค่ากางเต็นท์หลักร้อย วิวหลักล้านครัวซอง
เคยเห็นดูใช่ไหม
เคยเห็นอยู่
พี่เป็นคนอัดข่าว
อืม
เป็นผู้คุมศัตรู
มันนั่งในนั้น ดริปกาแฟ กับวิวโอ้โห โอเค
ฟังเพลงชิวๆกัน
Wanna stay in bed all day.
กับ แสงโอ้ดูดิไม่ได้ตก
I don't wanna feel this way. Staying playing video games, so I don't think about my ex's face. Need a lot of follows for this.
โอ้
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 ข้างคาว มาแบบนี้เลยวู้ ดูดิเยอะมาก
มันเป็นแบบนี้เลยอ่ะ Amazing มากอ่ะ
เนาะ
อยู่ที่เต็นท์เราเลยอ่ะ
อยู่ที่เต็นท์เออใช่อยู่ที่เต็นท์แล้วก็แบบเห็นค้างคาวแบบนี้เลยแบทแมนดูดิมันจะมาเป็นฝูงแบบนี้เลย
เต็นท์เราแล้วก็มันออกมาแบบนี้เลยอ่ะ ได้ยินเสียงแบบเหมือนโดรนที่เราบินแล้วว
ใช่ใช่ใช่
ู วูออกมา แล้วก็เป็นแบบคลื่นอ่ะ
จริงมันเป็นคือมันมาเป็นแก๊งอะ
เฮ้ย
นี่คือค้างคาวนะคะข้างตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำแบบที่เป็นค้างคาวหมดเลย
อันนี้คือจุดลับที่เพิ่งเปิดไม่ถึงเดือน คือมันไม่ได้เป็นลานกางเต็นท์ที่แบบเป็นรีสอร์ทนะ มันคือลานกางเต็นท์ที่แบบ
ใช่ เป็นลานจริงๆ
เป็นเฉพาะคนที่แบบชอบ
กางเต็นท์สายแคมป์
ใส่ ใส่แคมป์จริงๆอ่ะชอบนอนเต็นท์อ่ะ แค่มีห้องน้ำก็คือถือว่า สะดวกมากสำหรับสายกางเต็นท์แล้วนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันมีที่ชาร์จชาร์จไฟนู่นนี่นั่นอ่ะ แต่ปกติคนที่สายแคมป์เขาก็มี power bank มี power box อยู่แล้ว
นี่
เจ้าหมา <laughs> ตามอยู่นั่นแหละเจ้าหมา
น้องกัน
ตรงนี้ก็จะมีแบบ แอ่งน้ำ
แอ่งน้ำแล้วตรงนู้นก็จะเป็นค้างคาวหมดเลยนะ
อ๋อ
คืออยู่ตรงไหนก็จะเห็นอะเห็นหมดเลย
แล้วก็มากางเปได้ด้วยนะ แถวเนี้ยมากางเปได้
นี่ตรงนี้เขาให้กางเปได้
คืออาบน้ำแล้วจะบอกว่าเย็นมากนะครับ น้ำเย็นมากแบบอากาศดีอ่ะ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะนอนแล้วนะครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ จะพาทุกคนไปดูอีกบรรยากาศช่วงเช้าว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ ฝันดีทุกคนบาย โอ้
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับอีกมุมหนึ่งของภูผาม่านนะคะทุกคนเป็นร้านกาแฟอินดี้ก็คือแบบเขาจัดเป็นเซตแบบนี้ทุกคนแบบให้นั่ง
อืม เป็นแบบกาแฟดริป
เป็นดริปกาแฟให้นั่งแบบเซตเซต
แล้วก็ทำเองเนี่ยนั่งทำเอง
เออทำเอง
ก็มีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่
ห้าโต๊ะ
ห้าห้าโต๊ะ
อันนี้คือจะจะทำประมาณว่า
แล้วเราก็
ออร์เดอร์มากี่คนอะไรอย่างเงี้ยครับต้องจองกี่คน
ต้องจอง
ต้องจอง
ใช่ต้องจอง
walk in ไม่ได้
ไม่ไม่ได้ครับผมไม่มีที่นั่งสำหรับคุณ
<laughs>
<laughs>
โอ้
แล้วมันเลิศอยู่นะแล้วก็แบบภูเขาไปแบบนี้แล้วแบบเหมือนมาแบบ
แต่วิวมันได้จริงๆแหละ
เหมือนเอาแบบดริปกาแฟมาเองอะ
อืม
แต่ว่ามันคือร้านอะเข้าใจปะ
ช่วงนี้น้ำมันแรง คือหาไม่ได้ แกก็ไม่มีรายได้
ค่ะ
ช่วงน้ำมาก็คือท่วมหมดข้าวก็เสียหาย
อืม
พอดีเราเห็นโอกาสแกว่าง ช่วงนี้ลูกค้าเรามา
อืม
เราก็เลยชักชวนแกมารับจ้างพายเรือ
อ๋อ แล้วก็คิดยังไงอะคะ
ก็คือเที่ยวละหนึ่งร้อยคนละห้าสิบบาท
อือฮึ
พอเที่ยวหนึ่งลงได้สองคน
อันนี้เขาก็มีการโคกับชุมชนนะคะ แล้วก็เราก็ได้รูปสวยๆด้วย ชุมชนก็มีรายได้ด้วยนะคะ แล้วก็เขามีการสอนในดริปกาแฟว่าต้องใช้น้ำเท่าไหร่ ใช้เมล็ดกาแฟแบบไหน อะไรยังไง มีการแบบให้เราทำเองเหมือนเป็นแบบการเปิดประสบการณ์ให้กับตัวเรานะคะ ที่เราแบบทำกาแฟอะไรอย่างเงี้ย บางคนแบบทำไม่เป็นอยากทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็สามารถมาที่นี่ได้นะคะ เขาก็จะมีการสอนเนาะ
ถ้าวันธรรมดาคืออังคารถึงพฤหัสโอเค ผมรับได้
อ๋อ
นอกรอบก็ได้ แต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์คือ
ไม่ว่างจริง
เต็มที่เลยครับ วันนี้ห้าเลยครับ
จะเป็นร้านวิวผาม่าน
ๆ ร้านวิวผาม่าน
ต้อง ใช่ครับต้องจองผ่านเพจอย่างเดียววิวผาม่าน
ขนมต้มของ ของพี่ยักษ์นั่นเอง อืม
มาเที่ยวบอกอ๋อเดี๋ยวจะไปเหนือครับแล้วตอนนี้ก็ยังอยู่อีสาน
อืม มุกใหม่
ไม่เรียวแล้วโอ
เออเอา
โอ้
้
ต้องปั้น
ยขอโท
ต้องปั้นหน้าใหม่ใช่ไหม
ษ
อืม
ต้องปั้นหน้าใหม่
ต้องปั้นอะไรตั้งแต่ไหนเมื่อกี้
เออ
ตั้งแต่โมว่าเฮ้ยแต่ทุ่งนาที่ไหนก็เขียวก็สวยหมดอย่างนี้หรอใช่ไหม
ไม่ ตั้งแต่กิบเล็กกิบใหญ่
อ๋อ
อ๋อไม่ไม่
เอาไปเอาไป
เมื่อกี้เมื่อกี้ลืมกด
action นี่นะครับทุกคนเราก็มีแบบทั้งกิฟเล็กห่อกิฟเล็กแล้วก็กิฟใหญ่
นี่กิบเล็กนู่นกิบใหญ่
มีน้องรับติดมาด้วยชื่อกีฟเหมือนกั่น
นี
ไม่เรียวเลย
เขาบอกว่าคนชื่อกิฟมาตาดีทุกคน
ถ่ายใหม่
เมื่อกี้ก็ลืมกดไง บรรยากาศกับวิวภูกระดึงนะคะทุกคน
Need a lot of follows for distraction. I need a lot of praises for assurance. I wanna live in a big house in Florence.
จิบกาแฟริมแม่น้ำแล้วก็มีวิวด้านหลังเป็น
ริมบึง
ริมบึงแล้วก็ background เป็นภูกระดึง
ทำกาแฟ
วันนี้ไม่ได้ไปเชียงใหม่แล้วมั้ง ซีนอนนี่สักคืนนึง
ติดสาวภูกระดึง
วัสซาน
อืม จริงๆ ตรงเนี้ยเป็นร้านกาแฟนะ ร้านชื่อว่าโกริมชน
อืม
แต่ตอนนี้เขาแบบ อินดี้เขาก็ปิดร้านเนาะ
ที่เขาทำงานอยู่
แล้วก็ เออ พี่เขาทำงานประจำ ใช่ก็แบบ
เปิดช่วงเย็นปะ
ไม่ได้เปิด
ยังไม่เปิด
ยังไม่เปิดก็คือปิดไว้นะคะ ก็เลยตรงนี้ก็เลยเป็นของเรา เราก็เลยมายึดครอง โอเคนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะมากางเต็นท์ที่นี่นะคะ ก็สามารถติดต่อพี่เกมได้
ติดต่อได้ที่เพจเลยกฤษณาแคมป์
ติดต่อที่ไหน เพจ เพจกฤษณาแคมป์นะคะก็โทรมาได้ตลอด
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืมก็ไปดูรายละเอียดในในเพจ
ในเพจครับผมจะจะมีก็จะมีโปรทุกทุกช่วง
อืม
ทุกวัน
ไม่ใช่โปรโมชั่น
แล้วแต่เจ้าของร้าน
แล้วแต่เจ้าของร้านถ้าวันไหนถ้าวันไหนแบบไม่มีลูกค้าหาเที่ยวได้
แล้วแต่เจ้าของ มีค้างคาวบิน
อืมแนะนำให้มาแบบ
บินออกทุกวัน
อย่าเกินแบบสี่โมงอ่ะ
อืม ใช่นะคะก็
จะได้เตรียมตัวดูค้างคาว
ชิลๆนะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศดีสบาย เนาะโอเค
อืม
ก็ฝากติดตามด้วยว่าคลิปหน้าเนี่ย เราจะไปโผล่กันที่ไหนนะคะก็
ไปเหนือแล้วแหละไปเหนือแล้ว
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหน <laughs> แล้วแต่อารมณ์ <laughs> โอเคนะคะ ก็สามารถมาที่นี่กันได้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ
บาย
บ๊ายบาย ขอบคุณมิตรภาพดีๆจากพี่เกมด้วย ที่ทำให้เรารู้จักอีกประมาณพันคน
ไปก่อนนะครับ
ครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวค่อยเจอกัน
โอเค เจอกันในเฟซ
โอเค เจอกันในเฟซ